ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินบรรยากาศวิวภูเขานะครับท่านที่ชอบบรรยากาศคือวิวภูเขานะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับหรือว่าท่านที่จะทำรีสอร์ทนะครับเหมาะมากเลยนะครับของเราอยู่ใกล้ๆภูเขานะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับอย่างวัดเนี่ยครับวัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับที่หลายท่านนะครับมากราบไหว้ขอพรนะครับที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับก็แล้วก็เป็นแลนด์มาร์กนะครับแถวนี้ครับคนก็จะมาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับอยู่ตรงนี้เองนะครับเนี่ย ผมลองซูมให้ดูนะครับถ้าเรามองไปตัวนี้ครับเราจะเห็นอองค์หลวงปู่ทวดนะครับอยู่ตัวนี้เองนะครับ นี่ครับอันนี้คือองค์หลวงปู่ทวดนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเรานะครับอยู่ที่ประมาณสองกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรเองนะครับนิดเดียวนะครับ ไปกราบไหว้ขอพรนะครับอย่าง พระราหูองค์ใหญ่นะครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับแล้วก็มีพระนอนองค์ใหญ่นะครับแล้วก็ สาย องค์พ่อปู่พญานาคนะครับเนี่ยครับไปกราบไหว้ขอพรได้เลยนะครับที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับแล้วก็จะมีสกายวอล์กนะครับที่ให้ เด็กๆหรือว่าท่านใดที่มาทำบุญนะครับได้เดินชมวิวเขาเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศานะครับที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้าได้นะครับห่างจากเรานิดเดียวนะครับหรือว่าเราจะไปเที่ยวที่ เขื่อนแม่กลองนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปเขื่อนแม่กลองก็อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดกิโลเองนะครับถือว่าเราใกล้ๆแหล่งความเจริญนะครับแล้วก็แปลงนี้นะครับของเราโอกาสที่จะขยายถนนนะครับที่ดินแปลงนี้มีด้วยนะครับเพราะว่าทางหลวงเขากันเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับนี่คือถนนออยู่หน้าที่ดินของเรานะครับเป็นถนนลาดยางนะครับฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นจะเป็นถนน โยธาธิการนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ เราไปที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับไปกราบไหว้ขอพรนะครับไปเที่ยวนะครับพาเด็กๆไปเที่ยวนะครับ ไปทางนี้นะครับก็ไปได้นะครับเนี่ยครับไปนี่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรนะครับหรือว่าจะไปด้านนี้นะครับ ทางนี้นะครับก็ไปได้นะครับแต่ทางนี้ถนนจะดีกว่านะครับจะเป็นถนนลาดยางนะครับไปตลอดทั้งเส้นเลยนะครับอยู่ที่สองกิโลกับอีกแปดร้อยเมตรเองนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ เผื่อท่านใดนะครับจะไปทำธุระนะครับ ที่อำเภอท่ามะกานะครับ ครับผมลืมบอก เอฟ ซี นะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลเขาสามสิบหาบอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปอำเภอท่ามะกานะครับก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับเปิดท่านใดจะไปติดต่อที่อบตนะครับอบตเขาสามสิบหาบนะครับก็อยู่ที่ประมาณสามกิโลนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปเขื่อนแม่กลองนะครับ อันนั้นก็จะมีรีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับไปนี่นะนี่ครับเนี่ยวื้อไปนู่นเลยนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปเขื่อนแม่กลองนะครับก็อยู่ที่สิบเจ็ดกิโลนะครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึงถนนสายเอเชียนะครับเส้นสามสองสามนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลกับอีกสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่เก้าสิบเก้ากิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ร้อยกิโลนะครับเนี่ยครับถนนดีนะครับส่วนใหญ่นะครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับคนกรุงเทพนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับก็จะพาลูกพาหลานนะครับมาเที่ยวมาพักผ่อนมาทำบุญกันนะครับ นี่นะครับน้ำนี่นะครับนับน้ำที่ส่งต่อมาจากเขื่อนแม่กลองเนี่ยครับอยู่หน้าที่ดินของเราเลยนะครับนี่ครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับแถวนี้นะครับจะทำเกษตรนะครับเนี่ยเหมาะมากนะครับน้ำมีทั้งปีนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับแถวนี้นะครับ ของเรายัง ได้วิวภูเขาด้วยนะครับด้านท้ายนะครับ ครับผมพาไปดูที่ดินของเรานะครับนี่นะครับอันนี้คือถนนนะครับถนนของอทางหลวงเขานะครับเขา กันเอาไว้นะครับนี่คือขอบถนนที่ผมยืนอยู่นะครับ แล้วเข้าไปนู่นเลยนะครับเข้าไปประมาณเสาไฟฟ้านะครับเห็นไหมเนี่ยครับนี่คือด้านหน้านะครับเป็นของทางหลวงทั้งหมดนะครับเท่ากับว่าที่ดินของเรานะครับมีอนาคตนะครับแน่นอนนะครับเผื่อเขามีการขยายถนนนะครับของเราเนี่ยคือเราถนนของเรานะครับไปนู่นเลยนะครับช่วงระหว่างที่เขายัง ไม่ ขยายถนนนะครับเราก็ทำประโยชน์ไปก่อนนะครับนี่ครับจากเดี๋ยวผมย้อนกลับนะครับนะนี่คือถนนนะครับ แล้วก็เข้ามานี่เลยนะครับส่วนด้านที่เราเห็นด้านหน้านี่คือเป็นของทางหลวงนะครับที่เขากันเอาไว้นะครับอันนี้คือจะ จะอยู่นอกโฉนดของเรานะครับไม่เกี่ยวของเราคือจะได้เนื้อที่เต็มนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่แปดไร่สองงานกับอีกยี่สิบหกตารางวานะครับ นะครับเราเข้ามานี่นะครับนี่คือส่วนนี้เป็นของทางหลวงนะครับช่วงที่เขายังไม่ขยายถนนหรือว่ายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ทำประโยชน์ไปก่อนนะครับทำกินไปก่อนอาจจะปลูกมันปลูกอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้นะครับโอกาสที่จะ ขยายถนนนะครับมีแน่นอนนะครับเพราะว่าเขากันเอาไว้เยอะนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาเยอะนะนี่ครับ อ่ะครับผมพามาดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับเสาเขตเรานะครับ นี่ครับจากตัวนี้นะครับเราไปนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับนะนี่ครับของเราก็คือเฉียดไปนี่นะครับครับหน้ากว้างนะครับอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะครับของเราหน้ากว้างอยู่ที่สิบเก้านะครับแล้วก็ ของเรานะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับที่ดินของเรานะครับนี่ เอฟ ซี ดูนี่นะครับ นี่เลยเนี่ยนะครับนี่คือด้านหน้านะครับที่ผมยืนอยู่นะครับก็คือสิบเก้าเมตรนะครับเราจะลึกลงไปอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้าก็ประมาณนี้นะครับประมาณต้นไม้นะครับแล้วก็เราก็จะขยับกว้างขึ้นละเนี่ยครับ เนี่ยลึกไปเก้าสิบห้านะครับ นะครับของเราจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ครับที่ดินไม่ต้องถมเลยนะครับเพราะว่าที่ดินค่อนข้างสูงนะครับและสูงกว่าถนนด้วยนะครับ นี่ครับถ้าเราซื้อแล้วนะครับเราให้คนเขาเช่านะครับ ก็ได้นะครับถ้าเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับ แต่น่าซื้อเก็บไว้นะครับที่ดิน ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วโอกาสที่จะขยายถนนนะครับมีมีแน่นอนนะครับถ้าขยายถนนนะครับ นะครับ อ่าอ่าเขาเรียกว่าหน้าที่ดินของเรานะครับก็ได้ถนนกว้างนะครับความเจริญก็เข้ามานะครับ และได้บรรยากาศคือวิวภูเขานะครับ นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ นี่นะครับของเรามาประมาณนี้นะครับ ครับนี่นะครับอ่ะแนวเขตเราประมาณนี้นะนี่ครับเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนี่นะครับ ของเราก็ตรงๆไปนี่นะครับนะนะครับ ก็คือตัดตรงๆไปหาถนนนะครับก็คือถนนที่ผมพา เอฟ ซี ดูนะครับก็คือตรงๆนะครับนี่คือหน้าบ้านของเรานะครับตรงๆไปนี่เลยนะครับ ช่วงที่เขายังไม่ขยายถนนนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ไปก่อนนะครับทำกินไปก่อนเนี่ยของเราตรงๆนี่เลยนะนี่ครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับไปโน่นนะครับนะเสาเขตเรานะครับแล้วก็ตัดตรงๆไปเช่นกันนะครับก็คือด้านหน้านี่คือหน้าบ้านของเรานะครับ นี่ของเราก็คือเข้ามานี่นะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับอ่ะผมหมุนตัวหน่อยนะครับนะ จากเสานี้นะครับ เราเลาะเลาะเลาะไปตามนี้เลยนะครับนะนี่ครับตรงๆไปนะครับด้านแถบนี้นะครับก็คืออ่าก็คือส่วนตรงนี้นะครับนี่ นี่คือฝั่งของนิ้วโป้งผมนะครับนะนี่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 เลยนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็คืออ่าตรงไปเลยนะครับด้านแถบนี้จะไม่ขยักนะครับของเราจะขยักคือตรงนี้นะครับก็คือ ตรงช่วงประมาณต้นไม้นี่นะครับ นี่ครับยิ่งเข้ามานี่นะครับนะเรายิ่งได้อ่า วิวภูเขานะครับชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับยิ่งใกล้ภูเขานะครับเห็นไหมที่ดินของเรานะครับมันจะค่อยๆสูง เหมือนแบบเป็นเนินค่อยๆสูงนะครับแต่จะไม่เป็นเนินแบบสูงอันนั้นเลยแต่ก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ นะครับไม่ต้องถมเลยนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนนะครับ ราคานี้ท่านใดชอบสนใจนะครับก็ยังต่อรองได้นะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า ขึ้นไปทางถนนนะครับนะ ของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่อยู่ด้านหน้าถนนนะครับ นะครับของเราจะ ลึก เข้ามาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็จะมาเริ่มกว้างอยู่ข้างในแล้วนะครับ ยิ่งเข้ามาข้างในนะครับเรายิ่งได้วิวภูเขานะครับชัดขึ้นและใกล้ขึ้นนะครับเนี่ยสวยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ โอกาสที่จะขยายถนนนะครับมีแน่นอนนะครับนี่ครับอ่ะผมลองซูมให้ดูนะครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับเนี่ยที่เขามาซื้อไว้นะครับนี่ไหมเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อรอ ความเจริญนะครับนะนี่ครับ เนี่ยปลูกบ้านหลังใหญ่ๆเยอะเลยนะครับเรายังมีเพื่อนบ้านนะครับ ในช่วงที่เรา ไม่ได้ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเข้าเช่าไปก่อนนะครับ นี่ครับวิวดีนะครับ นี่ไหมครับพอเรานี่นะครับของเราจะเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะครับ นะครับจะเริ่มกว้างขึ้นนะครับ นะครับคือจากนี้นะครับก็คือจากแนวชายคาตรงช่วงหลังคาบ้านเขาเนี่ยนะครับนั่นนะครับนี่ก็คือเราจะกว้างขึ้นแล้วนะครับ เรามาเอาวิวนี่นะครับมาปลูกเป็นบ้าน พักนะครับ บ้านพักตากอากาศนะครับเนี่ยเราจะได้คือได้บรรยากาศเลยนะครับเนี่ยใกล้ภูเขานะครับมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปดไร่สองงานยี่สิบหกตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลเขาสามสิบหาบอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็แจ้งผมมานะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ ในของเราจะเป็นพื้นที่ปลูกอ้อยอยู่นะครับ นี่ครับผมอยู่ตรงนี้นะครับนะรถที่วิ่งไปนะครับก็คือ ไปวัดนี่ครับไปวัด วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ นี่ครับก็คือรถนักท่องเที่ยวนะครับนะนี่ครับเมื่อกี้ที่วิ่งอยู่เมื่อกี้นะครับ เนี่ยถือว่านักท่องเที่ยวเยอะนะครับวัดนี้นะนี่ครับจะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับที่เขาพาเด็กๆลูกๆนะครับมาไหว้มาทำบุญนะครับ เนี่ยรถรถค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยจะมีรถวิ่งตลอดนะครับถ้าเป็นวันวันหยุดวันวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับรถจะวิ่งแบบนี้ตลอดเลยนะครับถือว่า เราอยู่ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยไหมครับรถวิ่งไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ไปดูแนวขอบเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับพอเรามาอยู่ตรงนี้นะครับยิ่งสวยนะครับ เพราะใกล้ภูเขานะครับ นี่ครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับเขาต้องการเอาวิวนะครับเนี่ยของเราเนี่ยถือว่าดีนะครับ ต้องเราต้องการเอาวิวเอาธรรมชาตินะครับดีนะครับหรือว่าท่านใดที่ซื้อนะครับอยากจะแบ่งล็อกทำจัดสรรนะครับนะครับก็คืออ่าเราแบ่งทางนะครับแล้วก็แบ่งล็อกแบ่งล็อกนะครับเนี่ยทุกคนได้เห็นวิวภูเขานะครับหมดเลยนะครับเนี่ยถือว่าดีนะครับ ครับอ่ะผมพามาดูหลักเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับ นี่คือแนวเขตเราประมาณนี้นะครับนะแล้วก็จากนี้นะครับ ผมตรงย้อนกลับไปนี่เลยนะครับอันนี้ก็คือจะอยู่ที่อ่าสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับไปนี่นะครับนะความลึกนะครับจากด้านตรงถนนที่เข้ามานะครับเดินมาตามนี่เลยนะครับแล้วก็จากนี่นะครับฟืบเราไปนี่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับด้านท้ายนะครับจะกว้างนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับในส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ดินของเราเลยนะครับ นี่ครับยิ่งมาด้านท้ายๆนะครับเราจะยิ่งเห็นวิวภูเขานะครับชัดขึ้นนะครับ แล้วเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คนกรุงเทพนะครับมาซื้อไว้นะครับแล้วก็ปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับ แล้วหันหน้าขึ้นไปทางภูเขานะครับเช้าๆนะครับเนี่ยจะมองเห็น ภูเขานะครับแดดแสงแดดนะครับในเวลาเขาช่วงขึ้นเขาเรียกว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับแสงแดดจะสาดนะครับเนี่ยสวยมากนะครับเนี่ยบรรยากาศดีนะครับ และด้านแถบนี้นะครับเราก็เห็นวิวภูเขาเช่นกันนะครับ เนี่ยครับด้านหน้านะครับที่เห็นขาวๆนะครับนี่คือองค์หลวงปู่ทวดนะครับที่วัดเขาสูงแจ่มฟ้านะครับ นะครับมาเที่ยวมาทำบุญกันได้นะครับก็แล้วก็จะมีสกายวอล์กนะครับก็คืออ่า ให้ทุกคนนะครับได้ได้ดูวิวภูเขานะครับเขาเรียกว่าสามร้อย สามร้อยเก้าสิบองศานะครับเนี่ยจะเห็นวิวภูเขาเลยนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับทีมงานนะครับเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยเรามีด้วยเหรอสามร้อยเก้าสิบองศานะ <laughs> มีแค่สามร้อยหกสิบองศานะครับเอามาจากตรงไหนอีกสามสิบ สงสัยทีมงานผมจะติดติดติดรถมาด้วยนะครับนะนี่ครับ ผมชอบบรรยากาศนี้นะครับนะนี่ครับดูดีเลยนะครับ ถนนทางเข้านะครับเราก็ไม่อุปสรรคแล้วนะครับเพราะว่าเรา เป็นถนนลาดยางนะครับ เนี่ยมาปลูกบ้านในท้ายๆนี่ก็ได้นะครับนะนี่ครับเพราะว่าด้านนี้เพื่อนบ้านเราเยอะนะครับแล้วที่ดินเรานะครับไม่ต้องถมด้วยนะครับ เนี่ยครับ ของเราเป็นดินเขาเรียกว่าดินทรายนวลนะครับดินแบบนี้นะครับปลูกอ้อยปลูกมันดีนะครับ แล้วก็น้ำนะครับก็มีคลองใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับเนี่ยเป็นคลองใหญ่เลยนะครับเนี่ยอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับ ปลูกป่าปลูกอะไรได้เลยนะครับเพราะดินเนี่ยครับดินดีนะครับ เนี่ยครับเพื่อนบ้านเราอยู่นี่นะครับเนี่ยไม่เปล่าเปลี่ยวนะครับ อ่ะขอชมบ้านสวยหน่อยนะครับ เนี่ยมองเห็นวิวนะครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับอ่ะครับแนวเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่นะครับแนวเขตเรานะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับ เราตรงไปนี่เลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ไปขยักนะครับนะเนี่ยครับตรงๆไปนี่เลยนะครับแล้วก็ไปขยักนะครับก็เหมือนอย่างนี้นะครับเนี่ยที่ผมให้ เอฟ ซี ดูดูผังอ่า โฉนดนะครับ นี่นะครับส่วนนี้นะครับอ่ะผมกลับมุมนิดนึง นี่ครับถ่ายติดเล็บมือทีมงานผมเล็บน้ำดำนะครับ <laughs> เล็บดำอย่างนี้ไปนั่งจกข้าวเหนียวด้วยกันไม่ได้นะครับเนี่ยโอ้โหเห็นเห็นแล้วไม่ได้รังเกียจนะ แค่ขยะแขยง ล้อเล่นนะครับนะเล็บเล็บน้ำบูนนะครับนะนี่คือผมอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่ครับ เนี่ยไปนี่นะครับร้อยห้าสิบนะครับพอร้อยสิบปุ๊บแล้วขยักนะครับส่วนนี้คือถนนนะครับนะเนี่ยส่วนด้านนี้คือด้านอ่าปลายที่ดินที่ผมยืนยืนอยู่เนี่ยครับ อ่าครับให้ เอฟ ซี ดูผังตามนี้นะครับนะนี่ครับด้านท้ายเนี่ยคือเราจะได้ความ กว้างนะครับของอ่าที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับแล้วไม่ต้องถมด้วยนะครับบรรยากาศดีนะครับ แถวนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ ด้านนี้นะครับ เนี่ยปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ฝากที่ดินวิวภูเขาด้วยนะครับ ของเรา แปดไร่สองงานกับอีกยี่สิบหกตารางวานะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลเขาสามสิบหาบ อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนนะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับ วันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ